ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะพี่นะขออนุญาตลงคลิปเป็นวิทยาทานอ้าวเดินให้ดูสิเป็นไง เดินได้เปล่า เอาไม่ได้มาช่วยจับนะ เดินไม่ได้นั่งเลย เดินไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก้าวหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เป็นมากี่ปี
สิบปีค่ะ
เป็นอะไรคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอเขาบอกเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง และคุณหมอบอกพี่ว่าจะต้องทำยังไง
ก็ให้กายภาพทุกวันที่บ้าน เคยไปกายที่ที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้แบบไปลำบากอะไรเงี้ยแล้วก็
อ้าว แล้วต้องผ่าตัดไหม
ไม่ค่ะเขาให้กายภาพเอา
กายภาพอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
กายภาพมากี่ปีแล้ว
กายภาพมาประมาณ หกปีแล้วค่ะ
มันกายภาพนานหนึ่งนะ
เขาให้ทำทุกวันนะคะคือว่าเช้าตื่น
ฮะ แล้วแล้วคุณหมอบอกจะหายไหม
หมอเขาบอกว่าจะไม่ลดลงจะแบบถ้าไม่ไม่ดีขึ้นก็จะปกติ
และปกติไหม
มันมันก็แย่ลงเหมือนกันนะคะ
อ๋อคุณหมอท่านทำเต็มที่แล้วนะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่หมอนะผมบอกก่อนนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้พี่แก้คุณไสยพี่ฟรีชอบไหม
ชอบค่ะ
เออแต่ถ้า ผมทำแล้ว มันดีขึ้นหรือมันมีปาฏิหาริย์ขึ้น ร่างกายพี่ดีขึ้น happy ไหม
ดีค่ะ
เอออ่ะ สวมมงคล <laughs> เออสวมมงคลอธิษฐานเลยสิ เอาเลยให้อธิษฐานสิทธิ์พี่เป็นของพี่เดี๋ยวนี้เลย เออให้อธิษฐานนะ อย่าเอากลับบ้าน <laughs> อธิษฐานเลย นึกถึงหลวงสมเด็จองค์ปฐมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนี้ทั้งหมดหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ลูกอมกรอบเพชรหลวงพ่อปานรุ่นแรก ลูกอมหลวงปู่ดูเขาเรียกลูกแก้วจักรพรรดินะหลวงปู่ดูจานสองข้างเลยนะ เนี่ยแหวนหลวงปู่ดูรุ่นแรกผมก็ใส่สองห้าหนึ่งเก้าเนี่ย นี่เหรียญเศรษฐีเนื้อเงินหลวงปู่ดู นี่ ปีอะไรเนี่ย จำไม่ได้ปีสามหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ดูจานยันเนื้อเงินเนี่ยเห็นไหมพุทธคุณจะได้เข้าตัวพวกพี่หมดเลย สมเด็จวัดระฆังนี่ผมก็ใส่เห็นไหมจะได้เข้าตัวพวกพี่หมดเลย เป็นไง ลุกเอ้ยไปทำบุญก่อนดีกว่า สองร้อยสองร้อยสองร้อย สองร้อยสองร้อย ทำแค่สองร้อยวัดไหนก็ได้นะ ไปชำระหนี้สงฆ์อ่ะหยอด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 
ไฟใช่ไหมคะ
ฮะ
หยอดตู้ไฟใช่ไหมคะ
เออเออไม่ใช่ตู้ชำระหนี้สงฆ์เขาจะเขียนชำระหนี้สงฆ์ค่าไฟค่าน้ำอีกอันนึงสิ เขาจะเขียนตู้ชำระหนี้สงฆ์ถ้าไม่มีเราก็ เออถ้าไม่มีเขาหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ อนุโลม
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามีชำระหนี้สงฆ์เอาชำระหนี้สงฆ์ก่อนถ้าไม่มีก็ค่อยค่าน้ำค่าไฟนะ โอเคไหมจะได้ไม่เสียเวลานะ ทำบุญเลยช่วยฟรีอุทิศเปรตงูพญานาค นกแสกและก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด นี่หลวงปู่แหวนท่านมาแล้วเนี่ยท่านบอกมันหมดอายุไขแล้วนะมึงต่ออายุให้มันด้วย รู้จักหลวงปู่แหวนไหมเนี่ย
รู้จักค่ะ
เคารพท่านเหรอ ท่านถึงมาช่วยเราเนี่ย
ก็นับถือท่านเหมือนกันค่ะ
มีหน้าล่ะท่านมาพูดเลย เนี่ยสิ่งที่เรานับถือเนี่ย มาบอกผมนะหลวงปู่แหวนที่เรานับถือเนี่ยจริงหรือเปล่า นับถือยังไงนึกถึงท่านทำบุญให้ท่านบ่อยไหม
ก็นึกถึงท่าน
อธิษฐานท่านไหม
ไม่ได้ไม่ได้แผ่เมตตาให้ท่าน
แต่นึกถึงท่านบ่อย
ค่ะ
บ่อยใช่ไหม
ต่อไปคุณอ้อไป
ใช้คำว่าบ่อยก็คือนึกถึงเป็นระยะระยะอย่างนี้เปล่า
ก็ก็นึกถึงอยู่ค่ะ
เออ ไม่รู้ล่ะท่านมาช่วยเราน่ะสรุปใจความท่านไม่ต่ออายุให้หน่อย นี่ ตึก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  ขอสมเด็จองค์ปฐมท่านต่อให้ เอาอัดพลังให้แล้ว เอาอีกร้อยหนึ่งปล่อยปลา ปล่อยปลามันก็จะเป็นการทำให้เราไม่ตายก่อนอายุไขไง ใช่ไหม ก็เป็นการต่ออายุเราไปด้วยนะ ซื้อในตลาดนะ ลุกขึ้นเดินเลย จะจับทำไมไม่ต้องเลย ดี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 เอามือเอามือเอามือ เออ กำลังเสกเออนะไม่เป็นไรหรอกกลัวอะไร ค่อยๆพลิกทีละนิดพลิกพลิกกลับทีละด้านเนี่ยอย่างนี้นะพลิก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  นิดเดียวนิดเดียว เดินมาหาผมก่อนก็ได้มาเดินมาทีละนิดหาผม เดินหาผมทีละนิดมาแค่นี้พอดี เก่งยังไม่ต้องรีบเดินพอแล้ว เออ มา ทีละนิดพอดีเก่ง ไม่เป็นไรอย่าพยายามแตะผมนะเราจะได้เก่ง มา มาทีละนิด ไม่เป็นไร เอากลับจับตัวผมไว้ จับไว้มาเดิน ดีมา เดิน ดีเก่ง เก่ง เก่งอ่ะเอามือออกนะ ตั้งตั้งให้มั่นนะ นี่ นี่นึกถึงสมเด็จองค์ปฐมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในบ้าน ทุกองค์ด้วยนะช่วยให้มีกำลัง หายเลย เดินมาทีละนิดมาหาผมทีละนิด ดีให้ท่านช่วยเดินให้ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่ง ใจเย็นค่อยๆนะ หายใจให้โล่งทีละนิดใจเย็น มา ทีละนิด อ้าวไม่เป็นไรอ่ะจับตัวไว้เอาจับมือเดียว มือเดียวนะ เดินไหว เดินไหว มีกำลังไหม
มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
เหมือนเดิมคืออะไร
เดินเดินได้เท่าเดิม
เดินได้ถ้าเดินเราจะเดินไปไหน ฮะ
อยากจะเดินแบบเองไม่ต้องใช้ไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใจเย็นๆอย่าไม่ต้องถึงขั้นนั้นเออปกติเรารู้จักเขาไหม
น้องเป็นพี่สาว
เขาเดินได้ เดินได้ เดินได้ไวไหม
เขา เขาใช้ตลอด
ใช้อันนั้นตลอด
ไม้กระเท้าตลอดหรือไม่ข้างนี่ก็เกาะเกาะตามข้างฝาค่ะถ้าทำอะไรแบบนี้
ใช้ไม้กระเท้าตลอด เออ เออเขาเคยปล่อยมือไหม
ไม่ได้อยู่กับเขาค่ะอยู่คนละบ้าน
เราไม่ได้อยู่กับบ้านตอนนี้เรามีพลังขึ้นไหม เราอย่าเพิ่งเอาหายเลยจะไปคิดจุดนั้นไม่ได้ให้มันร่างกายเรารู้สึกอ่ะเรายืนตรงๆเนี่ย
ขามันสั่นมันไม่มีแรง
เอาไม่เป็นไรก็เราหมดอายุขัยไงก็ต่ออายุให้แล้วไง มันต้องทำเหมือนให้เป็นเด็กขึ้นมาใหม่อ่ะเข้าใจไหมเหมือนเด็กต้องเกิดใหม่อุแวะอุแวะมาใหม่อ่ะเข้าใจไหม
เริ่มตอบแบบ
เริ่มเลยแล้วเราก็จะมีพลังขึ้นเรื่อยๆต้องไปทำบุญก่อนด้วยนะ เออเอาลองเดินดูที่ฝึกแค่นี้พอ เอออ่ะ เห็นไหมเออ เออ อ่ะดีแล้ว ก็ร่างกายก็ดีแล้วนี่ไม่มีอะไรนะร่างกายในร่างกายไม่ได้เป็นไร ไม่ได้ใส่เหล็กใส่อะไรใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหม
ไม่ได้ใส่อะไร
เออก็ยังดีก็ถือว่าเดินได้นะ ฝึกเดิน ทำบุญก่อนแล้วค่อยฝึกเดินเข้าใจไหม พาไปทำบุญก่อนนะ โอเค อ่ะค่อยค่อยๆก้าวก้าว